พออีกแล้วพออีกแล้วอือ อันนี้อีกตัวหนึ่งค่ะอันนี้คือจิ้งหรีดนะคะ สีดำ ตัว เมียนะคะไข่เต็มท้องเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวพอเพิ่นมีตัวเมียเพิ่นก็จะต้องมีตัวผู้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปหาตัวผู้กันเลยนะคะ ได้ยินเสียงห่องอยู่ค่ะทุกคน อยู่มองไหนเนาะมองนี้จะเป็นฟางถ้าเกิดนู่นนู่นนู่นไปโอ๊ยอันนั้นเขียดอันนั้นเขียด บ่แม่นจิ้งหรีดเด้อค่ะเขียดอ๋อนี่ไงเจอแล้วเห็นไหมถ้าเพิ่นมีตัวผู้เพิ่นก็จะมีตัวเมีย นี่เจอแล้วได้แล้วค่ะ หาต่อไปนะคะ โอ้ยอยู่หาอยู่หากินค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ แถวแถวนี้นี่นี่อีกตัวหนึ่งอันนี้คือตัวเมีย เออ โอ้คุบเป็นตะขี่แตกเนี่ย หุ่นอีกตัวหนึ่งนี่เห็นปะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้นี่ ถ้าเพิ่นอยู่เพิ่นจะอยู่เป็นคู่ ใช่ล่ะ อุ๊ย ได้เปิดหาเอาผู้ใดบัตรที่นี่ บ่เห็นซ้ำ มิจัดถ้าเพิ่นได้เข้าในนี่ล่ะโอ้ โอ้ยทรมานผู้ตาบ่ดีเนาะ เอาหาทางไว้เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมาดอกเดี๋ยวจักคู่หนึงนี่ถ้าเฮาไปนี่เพิ่นก็สิขึ้นมา มาเบิ่งพร้อมกันนะคะช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะผู้ใดอยากได้หวยก็ไปผู้เด้อช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดสำหรับช่องนี้ก็จะให้หวยอยู่แต่ว่าก็นานๆให้ที่นึงงวดเมื่อกี้ อ่าเมื่อสักครู่นี้ก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดถือแน่เนาะค่ะทุกคน อ่าพอลุ้นหวยเสร็จแล้วก็เอามามาหาไต่แมงค่ะ ถือบ่ถือกะไต่กินคือเก่าค่ะมันแซ่บเด้ค่ะหน้านี้มันก็สิ อ่ามันนี่ค่ะนี่ตัวนึงเห็นบ่คะ นี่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 ตาเหลื่อมแป๋วๆอยู่นี่ ตึ๊บนี่ได้แล้วเห็นบ่ โอ้พี่อีกตัวนึง นี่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  ตัวแม่ค่ะทุกคนตัวแม่ โอ้ยผู้บ่าวอยู่ไสเนาะนี่เนาะ เฮ้ยผู้บ่าวอุ้ยอันนี้ตัวเถือก หรือตัวผู้นะคะนี่ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ มันคือหยังนี่ค่ะทุกคน เข้าเจ้าจักไปทางใดบุ เพิ่นว่า อันขี่รถเก๋งมาหาผู้ใดค่ะทุกคน บางคนบอกโอ้ยบอกว่าข่อยบ่ไปข่อยไต่อยู่เลาะเฮือนนี่ดอกว่าซั่น นะคะ เอ่อมื้อนี้พามาหาอยู่หากินเนาะยามกลางคืนนะคะ ย่านหยังบ้านเฮาเนาะบ่ต้องย่านนะคะ เพราะว่าอ่าทุกคนก็หาอยู่หากินนำกันนะคะกะบ่มีอิหยังหลายนี่ค่ะนี่ตัวหนึงค่ะบ่ได้หาหยังเด้ค่ะ แต่ว่าถ้าเพิ่นมีแล้วว้ายมีงูน้อยนี่ทุกคนมีงูน้อย งูน้อย นี่นี่ แต่ก็ต้องระวังด้วยเนาะคือสิบ่อันตรายดอกบ่แม่นงูเขียวอันนี้ตัวนี้ นี่อันนี้ไข่เต็มท้องเลย อ่า ถ้าได้นิดน้อยเฮาก็ไปป่นมันก็ไปป่นใส่บักพริกมันก็แซ่บเด้ค่ะ ใครบ่เคยเห็นวิธีการหาอยู่หากินนะคะ มาค่ะขอสิพาหานี่แหละ มาทำคลิปทุกปีนะคะใครที่เคยดูคลิปตั้งแต่ ปีแรกยันปีนี้ข่อยก็หาคือเก่าค่ะทุกคน ม่วนคือหยังนี่ตัว เวลาเฮายางไปเฮาต้องยางกลับมาอีกค่ะเพราะว่าบางเทื่อเอ่อเพิ่นเพิ่นหลอกให้เฮายางไปก่อนนี่ไงเห็นบ่ เมื่อกี้ยางกลับมาแล้วก็ยางกลับไปอีกนี่โอ้ยกว่าสิได้แต่ละตัวเด้แต่กับม่วนเด้ นี่ค่ะ แมวแวว เอาลงหม้อนางนาค ได้น้อยๆนี่ก็ได้ป่นกระแสบได้ค่ะ นะคะหาต่อไปจ้าทุกคน นะคะบ่มีหมู หมูเขาไปใส่บู นี่นี่แถวนี่สิมีเขียดหลายเด้อค่ะนี่นี่นี่ต้นหนึ่งนี่นี่ เห็นไหมคะสีดำๆนี่คือจิ้งหรีดนะคะจิ้งหรีดเดี๋ยวก็จะมีตัวเมียเพิ่นด้วยอันนี้คือตัวผู้ นี่ ถ้าเป็นตัวผู้เพิ่นกะ ท้องเพิ่นกะสิบ่ตรง ท้องเพิ่นก็จะไม่ป่องก็คือเพิ่นจะเริ่มมีมีไข่แล้วประมาณนี้ไหมค่ะ เอา เอาหาตัวนี่ไงอันนี้คือตัวถึก อุ๊ย มีหอดปลาบอน เอาละค่ะทุกคน มื้อนี้หาอยู่หากินคือเอาค่ะยามกลางคืนเด้อค่ะบ่แม่นหายามเว้นเด้อค่ะหายามคืนไต่แมงค่ะไต่แมง มาค่ะผู้ใดสิไต่แมงนำกันนะคะนี่นี่อีกตัวหนึงเห็นปะคะ นี่เอ้ยตัวนี้ตัวสาว ผู้สาว มาถามผู้บ่าวว่า ตัวสาวก็ถ้าถ้าเป็นจิ้งหรีดนี่ก็จะอร่อยนะคะเป็นจิ้งหรีดนาเขาเรียกว่าจิ้งหรีดแบบธรรมชาติเนาะ นี่อีกตัวหนึ่ง จิ้งหรีดสาว ไม่ต้องไปหากินไก่ค่ะมุค้าเจ้าพูนขี่รถไปเป็น กิโลสองกิโลข่อยบ่ไปน้ำเด็ก อยู่แถวนี้ข่อยก็พ่อได้กินอยู่ เนาะค่ะปูนตัวหนึงเต้นไปบ่ไปน้ำกลนดอกยานตกน้ำเขียดหลายเด้ค่ะทุกคน เขียดตัวน้อยๆเขาเอิ่นเขียดอีน้อยนะคะหลายหลายพุ่น อยู่ในข้างๆสระพุ่นเต้นลงน้ำจมจมจมอยู่ นะคะบ่เอาเดี๋ยวตกน้ำว่ายน้ำบ่เป็นอ้าวนี่อีกตัวหนึ่งค่ะทุกคน นี่อ๊บ ไปใส่เสียลิบ <laughs> บ่เห็นซ้ำ ขาเพิ่นยาวๆนี่กระโดดดีคัก ไว้ไปเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกเจ้าก็มาให้ค่อยเห็นอีกเพราะว่า เอ่อทำข้าวยางไปแล้วเนาะเพิ่นก็แตกออกมาที่หลัง นะคะ ช่วงนี้คือ ช่วงเวลาสามทุ่มนะคะ หาอยู่หากินคือเก่าคือเดิมของทุกปีนะคะหนึ่งปีมีหนเดียวนะคะช่วงนานาร้อนนะคะพอฝนตกมาแล้วเนี่ยเพิ่นก็จะ เอ่อเพิ่นก็มีน้ำมีในกินแล้วเนาะช่วงนี้เพิ่นออกมากินน้ำค้างนี่ค่ะทุกคน อีกหนึ่งตัว นี่ ว้ายไปซ้ำ บ่เห็นซ้ำมิดจัด บ่ได้เอาหือ บ่ได้ก็ไปเอาตัวใหม่ก็ได้ตัว มาค่ะมาค่ะมาหาอยู่หากินน้ำกันได้จ้านี่นี่เห็นไหมคะทุกคน เอาเอาเอาอย่าไป อันนี้คือตัวเมียผู้ผุนตัวผู้เพิ่นห้องอยู่จากอยู่ใส ได้ยินเสียงอยู่นะคะ รอสักครู่นะคะเดี๋ยวจะไปจับคุณนะคะ ฉันคือตำรวจมาหาจับคุณนะคะ ในฐานะที่คุณส่งเสียงร้องรบกวนชาวบ้านนะคะ โอ้ยอยู่หลกเลิกหนึ่ง เฮ็ดจังไดน้องสิเอาได้ <laughs> เอาบ่ได้ เอาบ่ได้ซ้ำ ลง <laughs> โอ้ยตายข่อยอุ้ยนี่นี่นี่ค่ะลงรูไม่ทันสำเร็จค่อย เบื่อ ค่ะเพิ่นมีตัวหนึ่งเพิ่นก็มีตัวสองมีตัวเมียเพิ่นก็มีตัวผู้เนาะค่ะทุกคน เดี๋ยวจะลงไปทางนี้นะคะ